ตรียมเปิดรับสมัครนายร้อยตำรวจตำแหน่งพนักงานสอบสวนบุคคลภายนอกนะคนที่เป็นตำรวจก็สามารถข้ามมาสอบได้นะแต่สอบติดน้องยังไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนเลยน้องผ่านร่างกายผ่านภาระมีการสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยน้องจะได้รับบรรจุเป็นร้อยตำรวจตรีได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหลังจากนั้นไปอบรมที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ สามพัน อีกเจ็ดเดือนระยะเวลาในการอบรมเนี่ยอ้างอิงจากปีหกห้าในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาอบรมที่สบสเกี่ยวกับการสอบสวนเนี่ยอีกแปดเดือนถึงจะเริ่มทำงานตอนทำงานมีเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรวมเงินเดือนกับเงินประจำตำแหน่งแล้วเดือนหนึ่งน้องจะได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทส่วนคุณสมบัติต้องจบนิติศาสตร์อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีรับทั้งชายและหญิงผู้ชายสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปผู้หญิงสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปมีการสอบพละและในรอบปีหกห้านะครับสายตาต้องเป็นปกติใครสายตาสั้นไปทำเลสิกให้เรียบร้อยรับสมัครช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนปีหกหกและสอบต้นปีหกเจ็ดใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวมาตอบจำนวนข้อสอบตำแหน่งพนักงานสอบสวนนะก็จะมีแบ่งการสอบเป็นบุคคลภายในกับบุคคลภายนอกกรณีบุคคลภายนอกมีเกณฑ์พิเศษนิดนึงก็คือคุณต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาพูดกันมาดูจำนวนข้อสอบก่อนต้องบอกก่อนว่าบุคคลภายในเนี่ยอัปเดตล่าสุดปีหกหกและกรณีบุคคลภายนอกเอามาจากร่างระเบียบการล่าสุดเพราะระเบียบการตัวจริงยังไม่ออกมีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบจากปีหกห้าเนาะอ่ะมาดูจำนวนข้อสอบกันก่อนเลขกับภาษาไทยยี่สิบคะแนนวิชาละยี่สิบอังกฤษสิบห้าอาญาวิอาญายี่สิบห้าปกครองสิบและบุคคลภายในนะครับสอบเพิ่มมาคือคำสั่งสี่หนึ่งเก้าแต่กรณีบุคคลภายนอกวิชาที่เพิ่มมามันไม่ใช่สี่หนึ่งเก้ามันคือพรบจราจรทางบกอันนี้ก็จะสอบแตกต่างกันซึ่งใครที่เคยสอบในร้อยปีหกห้ามาอย่างผมเคยสอบในร้อยหกห้ามันไม่มีวิชาพรบจราจรทางบกแต่คณิตมันเป็นสามสิบข้อแทนปีนี้ก็คาดว่าเป็นตามนี้นะแต่ถ้ามันมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะมารีบแจ้งให้ทราบอย่างที่บอกบุคคลภายนอกนะมันมีเกณฑ์ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูเกณฑ์ผ่านกันนะฝั่งนี้คณิตกับไทยเนี่ยรวมกันคะแนนเต็มสี่สิบคะแนนแต่เราต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบคะแนนนั้นก็คือต้องผ่านยี่สิบสี่ข้อผ่าน part ที่หนึ่งคณิตกับไทยและวิชาที่เหลือรวมกันตั้งแต่อังกฤษอาญาวิอาญาพยานปกครองพรบจราจรทางบกรวมแล้วหนึ่งร้อยสิบคะแนนเราต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหกสิบหกข้อผ่านปุ๊บถือว่าผ่าน part สอง part หนึ่งกับ part สองต้องผ่านทั้งสอง part เมื่อผ่านทั้งสอง part ค่อยเอาคะแนนพวกเราเนี่ยไปจัดอันดับที่หนึ่งถึงที่สุดท้ายสำหรับคนที่ผ่านแต่ที่สำคัญเราต้องผ่านทั้งสอง part ผ่าน part ใด part หนึ่งไม่ได้ใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวมาตอบ